เอา พี่น้องครับ เกิดการท้าทาย
บางนี้ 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 โลขึ้นบางนี้
นี่ เกิดการท้าทายกันขึ้นนะครับ
บางนี้โลนึงนี่
นี่ เกิดการท้าทายกันขึ้นแล้วนี่ อันนี้ 2 โล เอา ซิ่งมาแล้ว
โอเค นี่ทดลอง ลองเปิดเท้าเถอะ แล้วตั้งที่นี่
ตั้ง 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 ตั้ง
เทใส่เลย เทใส่เลย
เทใส่กับเพิ่นก่อน
บอกว่าก็สิเล่นได้เสียกันอยู่นี่
ไปเดี๋ยวสอบเดี๋ยวเมื่อโลด
สอบเพิ่น
ขึ้นอยู่บ่
สอบเพิ่นขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วเนาะ เพิ่นบ้า เอาถ้วยที่มาตัก
เทโลด เอา บ่ต้องแม่นเออ เอาตัวใด ตัวใด ว่าตัวใด
ตัวใดก่อน
เอาตัวใด
เอาบักนี่
เออ ประมาณโล 8
สองคืนครับ สองคืน
โป๊ะ โป๊ะพื้นนำ
เปิด เปิด
เอาใส่โลด มันละลายเย็นลงไปเองดอก เดี๋ยวใส่เหี่ยกบนะ
เอาแกนนะไปเทหัวหน้ากบอีกวัน
นี่ เอาได้เสียกันครับ ใส่ละ เดี๋ยวนี่บักนี่โล 8 นี่ เออ นี่โล 8 นี่ โล 8 เด้อ นี่โล 8 นี่จะเรียนเท่าไหร่
ฮะ สอง
สองคืน สองคืน
สองคืนบ่ เอาสองคืนมีน้ำขีดน้ำนี่
อยู่วางโล 6
บอกว่าโล 8 นี่ เฮ้ย เชื่อข่อยเป็นหยัง
โล 8 นี่
ข่อยผู้ไปใส่เบ็ดนี่
ว้าย
ว้าย มันหนักสิ่ง มันหนักไหม เอ้า เอาออกนี่แหละ
เอ็งว่าสอง เอ็งว่า
เอานั่น
พูน
หนักสิ่งนี่ 2 ขีดนี่ ตัดออกนี่ นี่ 2 โลพอดีนี่ เอา
โล เอ็งว่า
เอาสั่งสิ่งมา ไอ้
สอง
สั่งสวิงมานี่
สวิงบ่พอขีดแล้ว
เอาสั่งสวิงมานี่
ขีดหนึ่ง
สวิง 3 ขีดพุ้น โอ้ย เสียตังค์นี่ ตังค์ใส่เบ็ดมานี่
เอาวางในตัวลงดูเอา เออ
เอามา
ปลาเมื่อยแห้ง
ปลาเมื่อยแห้ง
วันนี้ขี้นางแห้ง
วันนี้โลหาวะ
สอง
สอง
โล 8 คือเก่า
2 โล
สองเดียว
ว้า ไม่ บ่ชัดเจน บ่ชัดเจน
โอ้ย ไม่เลย
สองคืนนี้แล้ว สอง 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 สอง
เห็นบ่ล่ะ โล 8 พี่ พี่ พี่
เอาเทที่นี่
เท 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 ใส่ เทใส่มันเบิด
นี่มาใส่เพียงเล่าที่ไหน
เทใส่ให้มันทำไปบ่ล่ะ โอ้ เทใส่กระมัง
ไปบอกแล้วว่า
หัวจับยังไงนี่
ข่อยถืกเบ็ดตัวใหญ่กว่านี้ก็ยังบ่ฮอด 2 โลดอก
เอาละ เทใส่ปลามัน
เอาครับ นี่ ได้เสียกันแล้วครับ ได้เสียกันแล้ว